โอ้
เฮ้ยปลาจีนปลาจีน
จีนปลาจีน
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ปลานิล
อู้
อู้
โคตรใหญ่อะ ปลาอะไรเนี่ย
ปลานิลปลานิล
มัน ขาดก็มั้ง
เดี๋ยวเอาตะบิงก่อน โอ้ไปมันดึงมันดึงมันดึง
อันนี้ ใส่ได้ไหมน่ะ
วิ่งนู่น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 อันใหญ่
โอ้
เดี๋ยวขัดใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผม
เข้าไป
ไหน
เดี๋ยวต้องดึง
ดึบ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 อยู่ตรงไหน
ผมปล่อยมันออกก่อนปล่อยวิ่งออกก่อนนะปล่อยวิ่งออกก่อน
เดี๋ยวนะ
ยัง
ปล่อยวิ่งออกไปก่อนปล่อยวิ่งออกไป
เดี๋ยวคือฝักนี่
ปล่อยวิ่งออกไปก่อน มันวิ่งออก
มองไม่เห็น หรือจะช้อนเลย
มันวิ่งออกไปก่อน
เดี๋ยวมันติดอันนี้
ฮะ
มันติดผักบุ้งนี่ สายติดผักบุ้ง
ดึงสายดึงผักบุ้ง
โอ้ ตัวแบบขาด ไปไหนไปเลย
หลุดเลยเหรอ
ยังเนี่ย ผักบุ้งไป
เดี๋ยว
อัดวิดีโอเลยนะตอนนี้ มันอยู่ไหมนะผม เบาวิวเถอะเหรอ
คนละตัวนู่นมันอยู่นู่น
ฮะ
มันไปทางนู้นน่ะ
อุ้ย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  ผมเคลียร์ บุ้งก่อนเออ ไอตัวนี้เหมือนจะใหญ่กว่าตัวเร็วๆนะ
น้ำมันขุ่นมันก็เลยมองไม่เห็น
เอา โอ้โห เอา save ผม save
เดี๋ยวใส่นะ
ไม่ถึง
จะขาด
เดี๋ยว
ของดีๆเด้อไอตัวนั้นน่ะมันไม่ได้อยู่นะไอ
เอ้ย ไม่เอาใหญ่ๆวะเหี้ย
กดลึกๆเลย
ใหญ่ไหมเนี่ย โอ้โหไม่เข้าเว้ย มาแล้วมาแล้ว
ถึงว่า
ฮะ เกี่ยวตรงไหน
ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะเป็นปลานิลนะ
เกี่ยวตรงไหนเกี่ยวตรงไหน
เกี่ยวท้อง
เกี่ยวท้อง เกี่ยวท้องก็ยากเลยทีเนี้ย
โอ้ที่ขาดน่าจะเป็นตัวนี้แหละ ปลานิลนี่แหละ ถ้าแรงขนาดนี้นะ
โอ้อยู่ไหนอยู่ไหนวะ กูไม่ค่อยเท่าไหร่วะ กูยกไม่ขึ้นวะเดี๋ยว ขาลงน้ำอีกข้าง เอาจกขึ้นดิ
โอ้ มันใหญ่ อันนั้นมันเท่าไหร่มันโล2 โลนู่นมั้งเนี่ย
ฮะ เฮ้ยเครื่องที่ช่างผม อยู่ไหนวะ
สองอะ
สองขึ้นแล้ว
สองบวกอะ สองบวกได้
เออถ้าเป็นไอตัวนี้เนี่ยที่ว่ามัน